สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าใน TikTok ทุกท่านครับ มาพบผมวีวคาอีกหนึ่ง EP ครับ คลิปนี้ขอโชว์รถหน่อยรีโวที่ว่าขายยากทำไมลูกค้าไม่สนใจราคาก็ลดแล้ว อะไรก็ลดแล้วถูกก็ถูกที่สุดแล้วเฮ้ยหรือว่ารีโวมันจืดไปวะ เราต้องตกแต่งให้ลูกค้าหน่อยไหมพี่ครับ มาลองดูไอเดียผมหน่อย ทำแบบว่า เอาแบบว่าหล่อแบบพอดีคำโอเคไหมดูครับพี่นี่ เฮ้ยมันสวยขึ้นเยอะจริงนะลูกค้าเพราะผมใส่ฝาครอบไฟหน้าไปให้ นะครับ ใส่แม็กเข้าไปให้ ใส่ฝาครอบมือจับ ใส่ฝาครอบไฟท้าย เฮ้ย มันหล่อลูกค้ามันหล่อ แล้วดูสภาพรถผมดิ โอ้โหเป็นไง โอ้โหเงาแวบลูกค้าครับเงาแวบ โอ้สภาพใหม่มากแล้วแต่งให้มันดูหล่อขึ้นน่ะ เนี่ยเพิ่งแปะเข้าไปเลยนะลูกค้าเนี่ยเพิ่งแปะเข้าไปเลยนะนี่ยางเพิ่งใส่เข้าไปให้เลยนะล้อเพิ่งใส่เข้าไปเลยนะอยากให้ลูกค้าได้แบบว่า ออกไปแล้วเท่อะบางทีแบบว่าขายเดิมๆอาจจะไม่เท่แต่พยายามแต่งให้พี่เท่ที่สุดแล้วครับพี่ครับ แล้วที่สำคัญแต่งให้แบบนี้ ราคาเดิมไม่ขึ้นแม้แต่บาทเดียวเดี๋ยวมาฟังกันใครยังไม่เคยเห็นคลิปเก่าๆมาดูกันนะว่าราคาที่ผมลดราคาให้สุดขนาดไหนเปิดแถมให้ลูกค้าดูก่อนว่าใหม่ทุกจุดจริงปะนี่ ใหม่มากลูกค้า ใหม่มากๆใหม่หมดทุกชิ้นส่วนใหม่หมดทุกอนูใหม่หมดทุกตารางนิ้ว แบบนี้พี่ครับผมขายแบบนี้คลิปแบบนี้คันนี้ ให้ลูกค้าชมนิดนึงนี่ ราคาขายนะครับพี่เขาขายกันอยู่ 400,000 ไปปลาย 500,000ต้นนี่4ประตู Prerunner ยกไอ้ไม่ใช่ Smart Cab 2.4 ตัว E Prerunner นะครับ ปี 2015 ผมขาย 479,000 บาท ฉีกทิ้งเลยจะได้ไม่ต้องใช้ราคาเก่านะราคานี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ขายไม่ขายไม่ขาย เรามาขายราคาที่ลูกค้า ต้องซื้อดีกว่านะครับ ราคาต่อไปนี้จะเป็นราคาที่ลูกค้าต้องประทับใจมากที่สุด แล้วได้ของแต่งแบบนี้ด้วย ราคาขาย 399,000 บาท 399 เอาให้ถูกติดดิน ราคาแบบนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ที่สำคัญผ่อนต่อเดือนเดือนละ 9,000 บาท เดี๋ยวผมทำให้ไม่ใช่ 9,000 ดิผ่อนต่อเดือนเดือนละ 7,000 กว่าบาทโอ้ยตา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 ย Prerunner ผมผ่อน 7,000 กว่าบาท ลูกค้าครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยผ่อน 7,000 กว่าบาทด้วย แล้วแต่งให้แบบนี้หล่อๆแบบนี้ ใคร ไม่อยากได้บ้างเดี๋ยวนี้ลูกค้าเดี๋ยวผมสั่งไว้ให้นี่ด้วยแถมให้ ผมสั่งกระจังหน้าอันใหม่ไปให้ กระจังหน้าเดี๋ยวเอาแบบว่าเป็นกระจังหน้ารีโว่หล่อๆเท่ๆแล้วพี่จินตนาการดูเดี๋ยวถ้าเกิดได้กระจังหน้ารีโว่ตัวหนังสือสีแดงมาโอ้โหมันจะเฟี้ยวฟ้าวกระทู้รู้ขนาดไหน พี่ครับ สุดจัดประหลัดบอก บอกเลยว่าสุดจัดพี่ใครอยากได้พี่โทรหาผมนะ 086 46 ตัวแล้วก็ 7 ครับ ผมวี Worachai ยินดีให้บริการครับรับประกันรถสวยทุกคันและราคาถูกทุกคันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม